ซุนหงอคง เด็กชายผู้มีหางเหมือนลิงกำลังฝึกฝนร่างกายอย่างหนัก เขาโชว์พละกำลังเหนือมนุษย์ด้วยการกระโดดข้ามหน้าผา และใช้มือเปล่าฟันต้นไม้ยักษ์จนขาดเพื่อนำมาทำฟืน หลังจากฝึกเสร็จ ซุนหงอคงเดินกลับมาที่บ้านหลังเล็ก ๆ ของเขา ภายในบ้านมีลูกแก้วสีส้มที่มีดาวสี่ดวง วางอยู่บนแท่นบูชา ซุนหงอคงพูดคุยกับลูกแก้วนั้นราวกับเป็นตัวแทนของคุณปู่ซุนโกหังที่เสียชีวิตไป เขาบอกปู่ว่าวันนี้จะไปหาอะไรกินนะ ซุนหงอคงออกไปหาอาหารโดยการตกปลา ใช้หางของตัวเองล่อปลาขนาดยักษ์ ในขณะที่เขากำลังแบกปลากลับบ้าน มีรถยนต์คันหนึ่งขับมาด้วยความเร็วและชนเข้ากับตัวเขาอย่างจัง ซุนหงอคงตกใจมากเพราะไม่เคยเห็นรถยนต์มาก่อน เขาคิดว่ามันคือสัตว์ประหลาดที่จะมาแย่งปลาของเขา จึงยกรถคันนั้นทุ่มทิ้งทันที เด็กสาววัยรุ่นผมสีฟ้าก้าวออกมาจากรถด้วยอาการมึนงง เธอชักปืนพกออกมายิงใส่ซุนหงอคงหลายนัดเพราะความกลัว แต่กระสุนกลับไม่สามารถทำอะไรผิวหนังของซุนหงอคงได้เลย เขาแค่รู้สึกเจ็บนิดหน่อย หลังจากทั้งคู่ใจเย็นลงก็ได้แนะนำตัวกัน บลูมาตกใจที่เห็นเด็กมีหาง ส่วนซุนหงอคงก็ประหลาดใจอย่างมาก เพราะเขาไม่เคยเห็นผู้หญิงมาก่อนในชีวิต ปู่เคยบอกว่าผู้หญิงจะมีความอ่อนโยนและหน้าตาไม่เหมือนผู้ชาย ซุนหงอคงพาบลูมาไปที่บ้านของเขา เมื่อบลูมาเห็นลูกแก้วสี่ดาว หรือซูซินจู เธอถึงกับกรีดร้องด้วยความดีใจทันที จากนั้นเธอหยิบลูกแก้วอีกสองลูกออกมาจากกระเป๋า และอธิบายให้ซุนหงอคงฟังว่าลูกแก้วเหล่านี้เรียกว่าดราก้อนบอล หากสามารถสะสมครบทั้ง 7 ลูก เทพเจ้ามังกรจะปรากฏตัวขึ้น และบันดาลพรให้สมหวังได้หนึ่งข้อ บลูมายังโชว์อุปกรณ์ประดิษฐ์ของเธอที่เรียกว่าดราก้อนเรดาร์ซึ่งสามารถตรวจจับคลื่นสัญญาณของดราก้อนบอลได้ บลูมาพยายามขอซื้อลูกแก้วจากซุนหงอคง แต่ซุนหงอคงปฏิเสธทันที เพราะมันคือของดูต่างหน้าของคุณปู่ บลูมาจึงเปลี่ยนแผนด้วยการชวนซุนหงอคงออกเดินทางไปด้วยกัน โดยอ้างว่าอยากให้ซุนหงอคงมาเป็นบอดี้การ์ดคอยปกป้องเธอ และลึกๆแล้วเธอก็หวังจะใช้พลังอันมหาศาลของซุนหงอคง ช่วยตามหาดราก้อนบอลที่เหลือให้ครบทั้ง 7 ลูก